บทที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด ความสุขที่ไม่โอ้อวด จัดพิมพ์โดยบิก อยากกินไหมเรายังฝากแพนเค้กมันฝรั่งฝอยไว้ให้คุณด้วย ทันใดนั้นเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นในหอพัก เฟร็ดจอร์จและลีจอแดนที่กำลังเพลิดเพลินกับของว่างยามดึกและพูดคุยกัน ทุกคนหันไปมองทางเสียงโดยไม่ลืมทักทายอัลเบิร์ตด้วยรอยยิ้ม มาทานอาหารด้วยกันครับ อย่างไรก็ตามด้วยเหตุผลบางอย่างเสียงของทั้งสามคนค่อยๆลดน้อยลงและความกดดันต่ำที่หายใจไม่ออกก็ดังไปทั่วหอพักในบางจุดทำให้ทั้งสามคนรู้สึกตื่นตระหนก เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าเศร้าหมองเล็กน้อยของอัลเบิร์ต จอร์จจึงถามอย่างไม่แน่นอน คุณโอเคไหม อืม อัลเบิร์ตหายใจลึกๆระงับความหงุดหงิดในใจอุ้มทอมที่กำลังนั่งยองๆอยู่ที่นั่นแล้วดูทั้งสามกินของว่างตอนดึกแล้วแปรงขนแมวนุ่มๆเบาๆสองสามครั้ง พวกเขาทั้งสามมองหน้ากันไม่กล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขารู้เพียงว่าอัลเบิร์ตซ่อนตัวอยู่ในหนังสือแห่งต้นกำเนิดและใช้กระจกสองด้านเพื่อสื่อสารกับใครบางคนอย่างลับๆอย่างไรก็ตามจากสีหน้าของอัลเบิร์ตและความกดดันเล็กน้อยบนร่างกายของเขาก็ไม่ยากที่จะคาดเดาการสื่อสารนี้ไม่น่าพอใจ อยากกินบ้างไหมรสชาติดีมากฉันซื้อซอสมะเขือเทศมาด้วยเฟร็ดหยิบอาหารเย็นที่ด็อบบี้เตรียมไว้ให้พวกเขาคืนนี้จากกระติกน้ำร้อนพิเศษของอัลเบิร์ตและวางจานไว้ข้างหน้าอัลเบิร์ต ฉันไม่มีความอยากอาหารแค่กินเอง อัลเบิร์ตดันจานกลับไปแล้วเอื้อมมือไปสัมผัสท้องอันอ่อนนุ่มของทอมเมื่อนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอารมณ์ของเขาก็ยิ่งแย่ลงไปอีก แล้วขนมล่ะบางทีมันอาจทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นจอร์จเช็ดมือด้วยผ้าเช็ดหน้าหยิบขวดขนมวิเศษออกมาจากตู้แล้ววางไว้ข้างหน้าอัลเบิร์ตนี่คือขนมที่เติมสารแห่งความสุขลงไป ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้มีอารมณ์มีความสุขได้ชั่วคราว ไม่จำเป็น อัลเบิร์ตส่ายหัวและไม่มีความตั้งใจที่จะใช้ยาแห่งความสุขเพื่อบรรเทาอารมณ์ไม่ดีของเขา เขายังคงเลี้ยงแมวต่อไป อาจสัมผัสได้ว่าเจ้านายของเขาอารมณ์ไม่ดีเป็นพิเศษ ทอมจึงไม่ขัดขืนและเพียงนอนอยู่ที่นั่นอย่างเชื่อฟังและปล่อยให้อัลเบิร์ตสะบัดออกไป แน่นอนว่าอาจเป็นเพราะทอมขี้เกียจเกินกว่าจะขยับตัวหรือเขาชอบถูกชักว่าว คุณรังเกียจไหมถ้าเราจะใช้หนังสือแห่งต้นกำเนิด เฟร็ดถามอย่างไม่แน่ใจ ถ้าไม่ว่าอะไรก็นี่ครับ อัลเบิร์ตผลักหนังสือโลหะที่ไม่ได้ถูกยึดต่อหน้าเฟร็ดแล้วส่ายหัวขณะที่เขามองดูทั้งสามคนรีบเข้าไปในห้องกิจกรรม ตอนนี้คุณน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เขาไม่ใช่ปีศาจ อย่างไรก็ตามอัลเบิร์ตกำลังอารมณ์ไม่ดีจริงๆตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงตอนนี้เขาได้พูดคุยกับคู่รักเฟลมเมล และยังได้เรียนรู้ว่ายาที่พวกเขาเก็บไว้กำลังจะหมดลงไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นข่าวร้ายมากเมื่อเมจิกสโตนถูกทำลายไปนานแล้ว แม้ว่าอัลเบิร์ตคาดหวังมานานแล้วว่าวันนี้จะมาถึงแต่อารมณ์ของเขาก็ยังคงแย่มากหลังจากรู้ว่าคู่รักเฟลมเมลกำลังจะจากไป พูดตามตรงมีคนไม่กี่คนที่อัลเบิร์ตใส่ใจจริงๆจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนเก่านั้นไม่ค่อยดีนักแม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะส่งของขวัญคริสต์มาสและของขวัญวันเกิดให้กันทุกปีก็ตามเพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์แบบผิวเผินเพื่อให้สามารถใช้ความสัมพันธ์นี้ได้เมื่อจำเป็น มีผู้สูงอายุแบบนายและนางเลอเมน้อยมาก มันไร้กังวลมาก เมื่อมองดูแมวอ้วนที่หรี่ตาอย่างสบายๆอัลเบิร์ตก็ถอนหายใจเบาๆและพึมพำฉันสงสัยว่าผู้ชายชื่อเดียวกับคุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ตอนนี้ เหมียว ทอมร้องออกมาแล้วลูบหัวที่หลังมือของอัลเบิร์ตและบอกว่าอย่าหยุด มันผลักดันซองจดหมายจริงๆ อัลเบิร์ตยื่นมือออกไปจับขาหน้าของทอมหยิบแมวทั้งตัวขึ้นมาจากโต๊ะจากนั้นซุกหน้าไว้ที่ท้องของอ้วนดูดูแล้วลูบสองสามครั้งจากนั้นเอื้อมมือไปบีบหน้าแมวตัวใหญ่แล้วดึงมันเบาๆรู้สึกฉันรู้สึกดีขึ้นมากทันที แม้ว่าพวกเขาจะคุยกันมานานแล้วแต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้พูดคุยกันมากนัก ตอนแรกนิโก้ถามเกี่ยวกับงานแต่งงานและบอกว่าเขามีของจะให้และขอให้อัลเบิร์ตไปฝรั่งเศสโดยเร็วที่สุดหลังวันหยุด ต่อมานิโก้ถามเขาว่าเขาได้ทำนายงานแต่งงานหรือเปล่าและบอกว่าเขาเห็นจากลูกบอลคริสตัลว่างานแต่งงานอาจถูกขัดขวางโดยพ่อมดแห่งความมืดและแนะนำให้อัลเบิร์ตลดขนาดของงานแต่งงานลงหรือแม้แต่เปลี่ยนสถานที่จัดงานแต่งงานโดยตรงวางไว้ในบ้านของพวกเขาเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครรบกวนทำลายหรือแม้แต่คุกคามชีวิตของทั้งสองในระหว่างงานแต่งงาน อัลเบิร์ตรู้ว่านี่คือความตั้งใจดีของนิโก้แต่เขาก็ยังไม่อยากรบกวนชีวิตของชายชราและเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวไว้ หลังจากเรียนรู้จากอัลเบิร์ตเกี่ยวกับการเตรียมงานแต่งงานและการคาดเดาเกี่ยวกับคำทำนายแล้วผู้เฒ่าทั้งสองก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แน่นอนว่าพวกเขารู้ว่าอัลเบิร์ตมีพลังมากและพวกเขารู้ด้วยว่าอัลเบิร์ตเชิญดัมเบิลดอร์มาเป็นหลักประกันในงานแต่งงานแต่พ่อมดผู้ทรงพลังนั้นไม่สามารถอยู่ยงคงกระพันได้ และพวกเขายังอาจตกอยู่ภายใต้แผนการสมรู้ร่วมคิดและการคำนวณของศัตรูด้วย หลังจากพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งสำคัญแล้วนิโก้แฟลมเมลและภรรยาของเขาก็ใช้เวลาที่เหลือนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตของพวกเขาเช่นเดียวกับคนเฒ่าที่มักจะชอบพูดคุยกันหลังจากมีผู้ฟังที่มีคุณสมบัติเหมาะสมพวกเขาก็พูดคุยกันมากขึ้น วิวัฒนาการครั้งแรก ในที่สุดคู่รักเฟลมเมลก็บอกใบ้ถึงการทิ้งมรดกไว้ให้กับอัลเบิร์ตอันที่จริงมันไม่ใช่มรดกแต่เป็นงานวิจัยบางอย่างที่อัลเบิร์ตสนใจซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ชายชราสั่งสมมาเป็นเวลานาน ในที่สุดคู่รักแฟลมเมลก็ตัดสินใจว่าแทนที่จะทิ้งงานทั้งชีวิตเพื่อรวบรวมฝุ่นในห้องสมุดของโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์โบบาตองจะดีกว่าถ้ามอบฝุ่นให้กับอัลเบิร์ตลูกศิษย์คนโปรดของเขาเพื่อที่ความรู้ส่วนนี้จะได้ดำเนินต่อไป พูดตามตรงอัลเบิร์ตต้องการสิ่งเหล่านั้น แต่วิธีการได้มาทำให้เขารู้สึกค่อนข้างซับซ้อน บางทีสำหรับคนเฒ่าที่มีชีวิตอยู่มายาวนาน ความตายอาจเป็นเพียงการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่อีกรูปแบบหนึ่ง และพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว อย่างไรก็ตามสำหรับอัลเบิร์ตความตายไม่ใช่หัวข้อที่น่ายินดี เขายังเด็กเกินไป แม้ว่าเขาจะได้รับมรดกอันมั่งคั่งจากมันก็ตาม อารมณ์หดหู่นี้กินเวลาหลายวันทำให้เฟร็ดจอร์จและลีจอร์แดนคิดว่าท้องฟ้ากำลังจะถล่ม แม้แต่คนอื่นๆก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าอัลเบิร์ตกำลังอารมณ์ไม่ดี เพื่อให้อัลเบิร์ตมีความสุขเฟร็ดจอร์จและลีจอร์แดนพยายามหาวิธีต่างๆกันเพื่อทำให้เขามีความสุขบางทีด้วยคำแนะนำของสาวๆกลเม็ดของทั้งสามคนจึงน่าสนใจยิ่งขึ้นและครั้งหนึ่งพวกเขาก็กลายเป็นสามคนด้วยซ้ำนั่นคือการเต้นแท็บเคียงข้างกัน วิธีการของทั้งสามคนไม่ได้ทำให้อารมณ์ของอัลเบิร์ตดีขึ้นแต่พวกเขาประสบความสำเร็จในการทำให้อุปกรณ์ประกอบฉากตลกเป็นที่นิยมในหมู่ทุกคนมากขึ้น จนกระทั่ง ในที่สุดคุณก็กลับมาเป็นปกติแล้วจอร์จมองดูอัลเบิร์ตที่กำลังหายใจอย่างสงบและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอก กลับมาเป็นปกติแล้วเหรออัลเบิร์ตถามอย่างสงสัย ไม่มีอะไรหรอกดูเหมือนคุณจะอารมณ์ไม่ดีนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเฟร็ดพิจารณาคำพูดของเขาอย่างรอบคอบเขารู้สึกว่าอัลเบิร์ตถูกรายล้อมไปด้วยแรงกดดันต่ำมาระยะหนึ่งแล้วทำให้พวกเขารู้สึกหดหู่อย่างยิ่ง อืมมีบางอย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อัลเบิร์ตยังไม่ได้วางแผนที่จะเปิดเผยข้อมูลมากเกินไปแก่พวกเขาและยังคงกินอาหารเช้าด้วยตัวเองต่อไป ในขณะนี้จู่ๆนักเรียนคนหนึ่งก็วิ่งเข้าไปในห้องโถงตะโกนและตะโกนบอกทุกคนโดยไม่สนใจการจ้องมองของอาจารย์คางคกคางคกกลับมาแล้ว ทุกคนรีบไปที่ห้องโถงเพื่อชมอัมบริดในตำนานนี่คือนักรบที่แท้จริงเขาเผชิญกับอันตรายและความพ่ายแพ้มากมายระหว่างดำรงตำแหน่งแต่ยังคงยืนกรานที่จะสอนในแนวหน้าแทนที่จะลาออกและวิ่งหนีไป เสียงกระซิบจำนวนมากดังขึ้นในห้องโถงและไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้นำในการปรบมือแต่มีเสียงปรบมืออันอบอุ่นและเสียงนกหวีดดังขึ้น เมื่อได้รับการต้อนรับจากนักเรียนจำนวนมากอัมบริดจึงไม่ค่อยมีรอยยิ้มบนใบหน้าแต่กลับกลายเป็นเศร้าหมองมากขึ้นเธอรู้ดีว่านักเรียนที่ฮอกวอตส์ไม่มีวันต้อนรับเธอและเสียงปรบมืออันอบอุ่นเมื่อครู่นี้เป็นเหมือนการเยาะเย้ยเขามากกว่า คนเดียวที่นี่ที่ต้อนรับการกลับมาของเธอจริงๆน่าจะเป็นฟิลผู้ดูแลระบบได้สงบสติอารมณ์ขึ้นอีกครั้ง โดยถือแส้เพื่อพยายามแยกย้ายนักเรียนที่มาดูและก้าวไปข้างหน้าอย่างกระตือรือร้นเพื่อช่วยขนสัมภาระ ภายใต้การจ้องมองของนักเรียนจำนวนนับไม่ถ้วน อัมบริดเดินเข้าไปในห้องโถงและพบว่ารูปปั้นคางคกถูกวางไว้ตรงนั้นโดยไม่มีแม้แต่ผ้าผืนหนึ่งปิดอยู่ นี่ทำให้สีหน้าของอัมบริดมืดลงมากยิ่งขึ้น ทุกคนเพิ่งได้ยินเสียงดังขึ้นมีคนขว้างระเบิดมูลขนาดใหญ่และมันกระทบไปที่ใบหน้าของรูปปั้นคางคกโดยตรง ใบหน้าของอัมบริดแข็งค้างราวกับว่าระเบิดมูลสัตว์ได้โจมตีเธอที่หน้า นี่คือการยั่วยุเปล่าๆ ก่อนที่อัมบริดจะฟื้นตัวได้ระเบิดมูลก็โดนรูปปั้นคางคกตรงหน้าอีก หนึ่งในนั้นมีระเบิดมูลลูกหนึ่งโดนอัมบริดที่หน้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อทุกคนตกตะลึงก็มีเสียงหัวเราะแปลกๆดังขึ้นในห้องโถงพีฟลอยอยู่ในอากาศ ขว้างระเบิดมูลใส่มือราวกับนักเล่นกล และท่ามกลางเสียงปรบมือของนักเรียน เขาก็โยนเอที่เหลือทิ้งไประเบิดมูลสัตว์ถูกขว้างใส่อัมบริด หลังจากที่ระเบิดมูลสัตว์โดนหัวของอาจารย์ใหญ่คนใหม่ พีฟก็หายตัวไปท่ามกลางเสียงหัวเราะที่ดังลั่น ราวกับว่าเขาเพิ่งปรากฏตัวทักทาย อัมบริดโกรธมากจนไม่สามารถทำอะไรกับพีฟได้ แม้ว่าเธอต้องการหาใครสักคนที่จะระบายความโกรธของเธอ แต่เธอก็ทำไม่ได้เพราะนักเรียนคนอื่นๆรอบตัวพวกเขาจากไปทันทีหลังจากเห็นสิ่งนี้ เพราะกลัวที่จะกลายเป็นใหม่กระสอบทรายของอาจารย์ใหญ่ อัมบริดทำได้เพียงกลับไปที่สำนักงานป้องกันตัวจากศาสตร์มืดด้วยความโกรธ และฟิวเดินตามหลังไปพร้อมลากกระเป๋าเดินทางของเขา ดูเหมือนเขาลังเลที่จะพูด เมื่ออัมบริดกำลังจะเปิดประตู ในที่สุดฟิลกอดไม่ได้ที่จะพูดว่า มาดามคุณวางแผนที่จะทำต่อจริงๆเหรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอัก เมื่ออัมบริดเปิดประตูเธอก็ก้าวเข้าไปในหนองน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนทันที ร่างกายของเธอสูญเสียการทรงตัวและตกลงไปในหนองน้ำโดยตรง ราวกับคางคกนอนอยู่ในหนองน้ำ ถ้าลีจอแดนอยู่ที่นี่เขาจะไม่พลาดโอกาสนี้ในการถ่ายภาพอัมบริดอีกอย่างแน่นอน มาดามคุณสบายดีไหม ฟิลถามอย่างกังวล ฉันคิดว่าคุณคงจำ หนองน้ำไม่ลึกแต่อัมบริดยังคงพบกับปัญหามากมายเมื่อเธอติดอยู่ในนั้น น้ำเสียและโคลนจำนวนมากเกือบจะทำให้เธอหายใจไม่ออกและพยายามดิ้นรนเหมือนคางคกที่จมน้ำ ในที่สุดฟิลก็เข้าไปจับเธอและทั้งคู่ก็ถูกโคลนปกคลุมไปหมด บ้าบ้าบ้า อัมบริดยังคงสาปแช่งและลากร่างของเธอโดยที่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกไปยังห้องน้ำของอาจารย์ ทิ้งรอยเท้าโคลนไว้เป็นแถวบนพื้น และฟิลก็จ้องมองรอยเท้าที่เต็มไปด้วยโคลนด้วยความงุนงง ฉันต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการทำความสะอาดสถานที่นี้ ฟิลพึมพำไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันไม่เหมาะที่จะใช้เป็นสำนักงานป้องกันตัวจากศาสตร์มืดอีกต่อไป โชคดีที่ยังมีห้องว่างมากมายในปราสาทฮอกวอตส์ที่สามารถใช้เป็นสำนักงานได้ ด้วยความช่วยเหลือของฟิลอัมบริดจึงเปลี่ยนสำนักงานใหม่ให้กับตัวเอง เนื่องจากเธอเป็นอาจารย์ใหญ่เธอจึงเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายในทุกสิ่ง ดังนั้นเธอจึงเลือกสำนักงานที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองโดยธรรมชาติ เช้าวันรุ่งขึ้น อัมบริดซึ่งเพิ่งกลับมาที่ห้องทำงานของเธอในฮอกวอตส์ผ่านทางเตาผิง พบว่ามีคนขว้างระเบิดมูลสัตว์เข้าไปในห้องทำงานของเธอ และใบหน้าของเธอก็บิดเบี้ยวด้วยความโกรธ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้อัมบริดประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือทันทีที่เธอเปิดประตูห้องทำงานของเธอ เธอก็ตกตะลึงกับภาพตรงหน้าเธอ ทางเดินด้านนอกสำนักงานกลายเป็นหนองน้ำในชั่วข้ามคืน ถ้าไม่ใช่เพราะการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อวานนี้ อัมบริดคงจะเปิดประตูก่อนเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่อีกด้านหนึ่ง ฉันเกรงว่าเธอจะก้าวเข้าไปในหนองน้ำและล้มลงไป มีกลิ่นเหม็นน่าขยะแขยงในอากาศจนแทบจะทำให้เธออาเจียน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้อุมบริดโกรธและสั่นเทามากยิ่งขึ้นก็คือมีกระดานไม้ติดอยู่ที่ประตูสำนักงาน พร้อมด้วยรูปถ่ายของอุมบริดในร่างมนุษย์และประโยคต่อไปนี้ แอนตี้โทษอะไรแอนอยู่ที่นี่เพื่อคุณกำลังส่งความเคารพสูงสุด อา อัมบริดตัวสั่นไปทั้งตัวและในที่สุดก็กรีดร้องด้วยความโกรธ ปังประตูสำนักงานป้องกันตัวจากศาสตร์มืดก็ถูกปิดลง อัมบริดเปิดหน้าต่างและเดินไปมาในห้องทำงาน พร้อมกล่าวคำสาปแช่งต่างๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันเป็นการกลั่นแกล้งมากเกินไป ขณะอยู่ที่โรงพยาบาลเอส มุงส์ Hospital for Magical Malady and Malady อัมบริดคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆและมีจินตนาการมากมาย อย่างไรก็ตามในวันแรกที่เธอกลับมาที่โรงเรียน ความจริงที่โหดร้ายได้ตบเธออย่างแรง หากอัมบริดคิดอย่างรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องเลวร้ายทั้งหมดที่เธอทำ เธอคงไม่คิดว่ามันมากเกินไปแต่ชัดเจนว่าเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้อัมบริดตระหนักถึงสิ่งนี้ เพราะผู้คนมีสองมาตรฐานและยากยิ่งกว่านั้นอีกที่จะทำให้คนอย่างอัมบริดตระหนักถึงสิ่งนี้ สมาชิกของพันธมิตรต่อต้านคางคกหลายคนรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากกับเรื่องนี้ บางคนไม่ได้ไปชั้นเรียนและซ่อนตัวอยู่ใกล้ทางเดินเพื่อดูว่าคางคกจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อพบว่าด้านนอกของสำนักงานกลายเป็นหนองน้ำ ทุกคนดีใจที่ได้เห็นความโชคร้ายครั้งใหม่ของพวกเขา ใครบอกให้เธอกลับมารับใช้และข่มเหงนักเรียนของฮอกวอตส์ต่อไปล่ะ ความโชคร้ายของอัมบริดคือความสุขของฉัน ประโยคนี้สะท้อนถึงความคิดในปัจจุบันของนักเรียนฮอกวอตส์อย่างไม่ต้องสงสัย การได้เห็นอุมบริดโชคร้ายครั้งแล้วครั้งเล่าจะปลุกเร้าความสุขในใจพวกเขาเสมอ